Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นนะครับจากบริษัท MICHGA ผู้นำจอ Android ตรงรุ่นจากทั่วมุมโลกมากกว่า 350 โมเดลนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเราจะพูดถึงตัวรถ MG V80 นะครับอยู่ระหว่างปี 2019 ถึง 2023 นะครับในตัว MG V80 ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถตู้อเนกประสงค์นะครับซึ่งผู้นำเข้านะครับคาดว่ารถตู้ตัวนี้น่าจะเป็นที่นิยมมากนะครับใช้ทั้งการขนของนะครับหรือว่าใช้ในการเดินทางในกลุ่มครอบครัวก็ถือว่าสะดวกนะครับว่ามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวจอวิทยุเดิมของรถที่เป็น MP3 นะครับออกไปแล้วก็ใส่ตัวจอ Android เข้ามาเพื่อเพิ่มความทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับเราต้องนำเทคโนโลยีที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งเราจะต้องเล่น YouTube นะครับหรือว่า GOOGLEMAP นะครับหรือว่าดูแผนที่ออฟไลน์นะครับหรือแผนที่ออนไลน์ หรือเล่นSpotify นะครับในพวกสตรีมมิ่งเพลงต่างๆ หรือว่า JOOX Music นะครับดูทีวีออนไลน์นะครับเล่น FM ออนไลน์โอ้มากมายก่ายกองนะครับสำหรับในตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเราจะยกเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยมาไว้ในจอ Android ตัวนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวจอ Android ตรงรุ่นสำหรับตัว MG V80 กันก่อนดีกว่าครับสำหรับในตัวจอของเขาซึ่งเราจะได้นะครับก็จะได้เป็นตัวจอ IPS นะครับขนาด 9 นิ้วนะครับจากมุมซ้ายทะแยงเป็นมุมขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ในเนื้อจอของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นตัวโครงสร้างที่มีแรมมี ROM นะครับมี CPU ปกติเลยนะครับเรามาดูกันว่าสเปคของเขาเนี่ยซึ่งเราจะเลือกดูว่าจะเลือกซื้อสเปคไหนที่เหมาะกับเขามาดูกันนะครับว่ามีสเปคอะไรให้เลือกกันบ้างครับ สำหรับในการเลือกซื้อจอ Android ติดรถยนต์เนี่ยนะครับก็จะมีคำถามนะครับให้ผมได้ตอบอยู่ประจำในตัวจอ Android เนี่ยเวลาเราจะซื้อนะครับเราต้องเลือกตั้งแต่เบื้องต้นก่อนนะครับดูเบอร์ของ CPU นะครับซึ่งจะบ่งบอกถึงความเร็วอยู่ที่ด้านล่างเนี่ยนะครับก็มาบอกที่ลักษณะของตัวชิป CPU นะครับก็อาจจะเรียกว่า core ก็ได้นะครับเป็น 8 core หรือ 2 CPU นะครับหรือว่าเป็น 4 core นะครับ4 core ก็มีอีกหลายเบอร์นะครับก็จะบอกถึงความเร็วที่ไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีแรมนะฮะตั้งแต่แรม4 GB นะครับ2 GB หรือ1 GB นะครับแล้วก็ ROM ก็คือส่วนที่เป็น Memory นะครับหรือเป็นเหมือนเปรียบเทียบเสมือนกับเป็นฮาร์ดดิสก์หรือความจุของเครื่องนะครับก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ 128 GB 64 GB 32 นะครับหรือว่า 16 GB นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการเล่น Wi-Fi ต่างๆนะครับบางทีก็อาจจะเป็นการใส่ซิมโทรศัพท์ได้นะครับหรือว่าเล่น Wi-Fi ได้ในเครื่องนะครับโดยการแชร์ Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือขึ้นไป บางรุ่นก็มี Apple CarPlay แบ่ง 2 หน้าจอนะครับมี EQ นะครับแล้วก็ EQ กับ DSP นี่ไม่เหมือนกันนะครับ ใน DSP ก็จะมีฟังก์ชันการปรับที่มีความละเอียดอ่อนนะครับ มี Time Alignment มีการตัดย่านความถี่ต่างๆนะครับให้กับลำโพงแต่ละดอกด้วยนะครับ แล้วก็บางรุ่นก็แถมกล้องหน้ารถนะครับจะเป็นกล้อง Android นะครับ แล้วบางรุ่นก็เป็นการแถมกล้องถอยหลัง ด้านล่างเราก็เฉลี่ยโดยความเร็วนะครับคือเมื่อแตะหน้าสัมผัสแล้วเร็วระดับใดนะครับสำหรับในตัวในเบื้องต้นเนี่ยเราจะแนะนำรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเรียกว่ารุ่น L7 นะครับซึ่งมี core ระดับ 8 core นะฮะแล้วก็มีแรม 4 นะครับ ROM 128 นะครับตัวนี้สามารถใส่ซิมโทรศัพท์ได้นะครับมีระบบ Apple CarPlay ซึ่งปกติจะแถมมากับใน รถแพงๆนะครับแล้วก็เครื่องเสียงรถยนต์นะครับแบรนด์ญี่ปุ่น Aftermarket รุ่นท็อปนะครับสามารถแบ่ง 2 หน้าจอได้มี EQ แล้วก็ DSP แถมกล้องหน้าแถมกล้องหลังนะครับรุ่นสเปคที่รองลงมานะครับก็คือมีความเร็วช้าลงอีกนิดนึงนะครับเรียกว่า PX6 นะครับก็มี CPU 2 ชุดนะครับเป็นชุดที่ 2 core กับ 4 core นะครับมีแรมขนาด4 กิกมีรอมขนาด 64 กิกะไบต์นะครับตัวนี้ใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวนะครับคือแชร์ Wi-Fi จากมือถือขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่มีระบบ Apple CarPlay แบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับมี EQ มี DSP แถมกล้องหน้าแถมกล้องหลังนะครับแล้วก็รุ่นรองลงมาก็คือรุ่น K9 นะครับใน K9 เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มี CPU 4 core นะครับค่อนข้างจะเร็วเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมีแรม2นะครับ ROM 32 กิกนะครับสามารถใส่ซิมโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็แชร์ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับเป็นไฮบริดนะครับรุ่นนี้ไม่มี Apple CarPlay นะครับแล้วก็ 2 หน้าจอเนี่ยก็คือสามารถจะเล่นจอซ้อนหลังกันได้ แต่ก็ไม่ได้แสดง 2 จอในหน้าจอเดียวกันนะครับแล้วก็มี EQ แล้วก็มี DSP นะครับแถมกล้องหน้าแบบ Android นะครับแล้วก็แถมกล้องมองหลังนะครับในรุ่นที่รองลงมามีความเร็วช้าลงอีกนิดนึงก็คือจะเป็น MTK นะครับแบบ 4 core นะฮะแล้วก็มีแรม2นะครับ ROM 32นะครับแชร์ Wi-Fi ได้อย่างเดียว นะครับแล้วก็จะมี สามารถจะมี EQ นะครับไม่มี DSP นะฮะแถมกล้องหน้าแถมกล้องหลังนะครับในรุ่นถัดไปก็คือรุ่น T3L Plus นะครับซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับเป็นแบบ 4 core T3L Plus นะครับมีความเร็วระดับ 6 เต็ม 10 ทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นรุ่นมาตรฐาน ส่วนใน 2 รุ่นนะครับ T3L นะครับกับรุ่น K3 2 รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับรอมขนาด 16 กิกนะครับ2รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นราคาถูกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะขายกันอยู่ในออนไลน์ทั่วไปจะมีความเร็วระดับ 5 เต็ม 10 นะครับถึง 4 เต็ม 10 ผมว่าถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยผมว่าน่าจะแนะนำเป็นตั้งแต่รุ่น T3L Plus จนถึง L7 ขึ้นไปนะครับเหมาะสำหรับนำไปใช้เองนะครับ ครับแล้วก็สำหรับในตัวจอ Android ก็มีให้เลือกหลายสเปคนะครับแล้วก็ในตัว MICHGA เนี่ยเขาก็มีเป็นผู้นำเรื่องการผลิตซอฟต์แวร์ต่างๆ มากมายสำหรับในรถยนต์ ในตัวจอ Android เขาเนี่ยนะฮะก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเนื้อจอแล้วก็เนื้อเฟรมของตัวพลาสติกนะครับ ในตัวพลาสติกก็เป็น ABS นะครับผสม PC นะครับในตัวนี้เนี่ยจะมีโครงสร้างของตัว เฟรมพลาสติกที่เป็นกิ๊บล็อก 1 2 3 4 นะครับแล้วก็จะมีตัวเฟรมของตัวจอ Android ที่เป็นสีดำนะครับมีชุดน็อตยึดน็อต4จุดตรงนี้ครับก็ถือว่าเหมาะสมนะครับมาพร้อมกับตัวชุด CAN bus นะครับที่ทำให้ระบบเดิมของรถนะครับ control พวงมาลัยแล้วก็ระบบกลไกต่างๆระบบไฟฟ้าในรถทำงานได้อย่างปกตินะครับนี่คือหัวตัวเข้าปลั๊ก Android นะครับนี่คือสายปลายสายนี่คือปลั๊กท้ายที่ถอดจากวิทยุตัวเดิมของรถก็มาเสียบเข้าที่นี่นะครับเป็นปลั๊กท้ายแบบยุโรปนะครับที่เป็นแบบนี้ครับในชุดต่อไปนะก็คือเวลาเราเลือกซื้อจอ Android เนี่ยจะมีชุดขยายระบบนะครับเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถขนาดใหญ่เราสามารถจะต่อปลั๊กตัวนี้เข้าไปนะครับซึ่งแถมมาในชุดเป็นปลั๊กที่เพิ่มชุด AV in ในกรณีที่ต่อกับทีวีดิจิตอลนะครับหรือกล่อง Hard Disk External Hard Disk Player ต่างๆก็แล้วนะครับนำมาต่อเข้าทางช่อง Video In นะครับแล้วก็ Audio In ชุดนี้นะครับแล้วก็มี Video Out นะครับสำหรับต่อทีวีหัวหมอนหรือว่าทีวีเพดานหรือ Audio Out นะครับเป็นเสียงออกจากเครื่องเพื่อไปเข้าไปที่ของ Power Amp นะครับหรือว่าเป็น Sub Out ในกรณีที่เราต่อกับ Bass Box หรือว่าตู้ sub หรือว่า Amp Class D เพื่อต่อเข้ากับตู้ที่เราตีขึ้นมาก็มีเซตขยายระบบเต็มชุดแบบนี้ครับและแน่นอนครับสำหรับในท่านที่เลือกซื้อเป็นรุ่น L7 นะครับหรือว่าเป็นรุ่น K9 นะครับก็จะมีชุดที่เป็น dongle แบบนี้มาให้นะครับในชุด dongle ก็จะมีชุดช่องใส่ซิมโทรศัพท์ตรงนี้นะครับทำให้เครื่องตัวจอ Android ตัวนี้เป็นทั้งจอ Android และเป็นทั้งตัวภาครับ พวกตัวแอปพลิเคชันต่างๆในตัวเลยทีเดียวครับ มันก็มาพร้อมกับตัวเสา cellular แบบนี้สำหรับรุ่น L7 กับ K9 ครับเราได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของชุดกล้องถอยหลังเข้าไปด้วยนะครับแถมฟรีมาในชุดเลยจะมีชุดปลั๊กกล้องถอยหลังแบบนี้ครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เลือกอยู่หลายแบบดังนี้นะฮะในชุดนี้ก็จะเป็นสายไฟที่ยาวอีก 5 เมตรเมื่อเวลาเราเล่นซอสอะไรอยู่แล้วก็แล้วแต่เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถที่ใหญ่มากนะครับ V80 เนี่ยเราต้องได้รับความปลอดภัยอยู่ถึงที่สุดทีเดียวนะครับบริษัท MICHGA จึงแถมกล้องนะครับที่มีคุณภาพดีมาให้อีก1เซตครับและแน่นอนครับถ้าเกิดเราเล่นตัวนำทางนะครับโดยใช้ GOOGLEMAP ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ต้องแชร์ Wi-Fi เข้าไปแต่ในกรณีที่เราไม่มี Wi-Fi นะครับเราสามารถเซฟ ไฟล์ที่เรียกว่าแอปพลิเคชันของตัว Map Offline มานะครับแล้วก็ทำงานผ่านเสา GPS ที่แถมมาให้ในชุดของเขาแบบนี้ครับสำหรับในชุดของเขาเนี่ยยังแถมปลั๊กที่เป็นตัวแปลงนะครับหัว USB เดิมของรถใน USB จะมี USB 2 ชุดนะครับเราก็จะได้ปลั๊กที่เป็นหัวแบบนี้ฮะเป็นปลั๊ก4 pin กับปลั๊ก6 pin นะครับมีปลั๊กแปลง USB เข้าไปที่นี่นะครับในชุด USB ของเขาเนี่ยนะครับเราก็สามารถจะเซฟเพลงนะครับใส่ตัว Flash Drive หรือ Hard Disk External นะครับเราสามารถเล่นไฟล์เพลงนะครับที่เป็น MP3 แบบดั้งเดิมแล้วก็ในหมวดของ FLAC หรือ Wave นะครับที่เป็นไฟล์เพลงที่มีรายละเอียดสูงๆหรือว่าเราอาจจะเซฟไฟล์วิดีโอนะครับที่เป็นวิดีโอที่เป็นตั้งแต่ 360p นะครับจนถึง 1080p หรือวิดีโอนะครับไซส์ที่เป็น MP4 นะครับ MP5 AVI หรือ MKV ก็เล่นได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับสำหรับในตัวช่อง USB ของเขาชุดที่1นะครับสำหรับใน USB ชุดที่ 2 ของเขาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะต่อกับตัว gadget ในการชาร์จแบตต่างๆได้นะครับแต่ในวันนี้ผมจะนำเสนอในชุด USB ชุดที่ 2 เขาเนี่ยนะฮะสามารถต่อเข้ากับตัวกล้อง MG 009นะครับรุ่นนี้นะฮะถ้าเราซื้อจอ Android รุ่นปกติเนี่ยเราจะซื้อกล้องตัวนี้ในราคา 950 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวรุ่นที่เป็นรุ่น L7 หรือ K9 เนี่ยเขาจะแถมมาในเครื่องแถมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ในกล้อง Android อัจฉริยะตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีช่องใส่ SD card ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีติดกาวสองหน้าบนนี้นะครับมีสายยาวประมาณ 3 เมตรนะครับร้อยผ่านเสา B ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ลงไปที่ด้านหลังเครื่องผ่านช่อง USB เราจะได้ภาพที่เป็นการทำงานผ่านระบบ Android กับดาวเทียม ในภาพที่เราได้เป็นภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับจะบรรจุไว้ใน SD card แสดงผลที่หน้าจอ Android นะครับแล้วก็จะได้ทั้งวันเดือนปีโดยที่เราไม่ต้องเซตเลย ตั้งเวลาเองได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี latitude longitude นะครับบอกถึงสถานที่เกิดเหตุในแต่ละภาพแต่ละช็อตที่เราเก็บเอาไว้ หรือว่าจะมีเส้นแบ่งถนนนะครับซึ่งบอกถึงความปลอดภัยเมื่อเวลาเราขับรถไปมีการเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับก็จะเกิดเสียงเตือนที่บริเวณลำโพงในรถ หรือว่าระหว่างขับไปมีคนแทรกเข้ามาในรถนะครับก็จะเกิดเสียงเตือนเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมของจอ Android หน้ารถไม่ต้องซื้อกล้องทั่วๆไปนะครับอีกแล้วครับและสำหรับท่านที่ดูผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับก็มาดูว่า part ที่ชัดๆเป็นยังไงบ้างติดตามผมมาครับ สำหรับในตัวจอ Android ตรงรุ่น MICHGA สำหรับในรุ่น MG V80 รุ่นนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสอบถามรายละเอียด หรือสอบถามสเปค ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัทของเรานะครับ P1 029323485 ครับ 084 524 433 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ P1 ได้ที่ www.carpromarket.com เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @p1e นะครับเราชอบวิดีโอของเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เลือกชมสินค้าของเราได้ทั้ง 20 สาขาทั่วประเทศสำหรับวันนี้ผมเอโกนะครับ ลาก่อนสำหรับจอ Android ตัวรุ่น MICHGA MG V80 รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ